โอเค สวัสดีครับ รุ่นเล็กที่ เกือบจะสุดเนาะของการเรียนออนไลน์ที่เชตะ โอ้โห ถือว่าสุดยอดไปเลย พวกเราถือว่าเจ๋งมาก โอเคไหม ตอนนี้นะ เราเรียนอะไรต่อมีอะไรที่มันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ คิดลงคิดเลขโอ้ยเบื่อแล้วอะขอเปลี่ยนเป็นเรื่องใหม่บ้างดีกว่า อยากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแบบอะไรที่มันไม่ต้องคิดเลขเยอะหน่อยอะเนาะ เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวเราดีกว่าไหมอ่า วันนี้เราจะต้องมาเรียนเรื่องอะไร พี่ต้องเขียนเรียบร้อย ปึ้งปึ้งปึ้ง สามเรื่องเลย ชั่งตวงวัด โอเคไหมแต่พี่ต้องเขียนวัดชั่งตวงช่างมัน โอเคไหมเอออ่ะมันเราเรามาเริ่มกันหน่อยดีกว่า การวัดมันคืออะไรก็คือคำว่าการวัดนะครับ เอาง่ายๆนะ มันคืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับเรื่องความยาวอะ ความยาวนะ ก็คือใช้การวัดเอา การวัดการชั่งเนี่ย การชั่งก็คืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักอะ โอเคไหมเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักอะ การตวงโอ้ยตวง <laughs> การตวงมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามที่เอาน้ำใส่ได้ เอาใหม่นะ การวัดก็คืออะไรอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับเรื่องยาวๆนะ ความยาวอะไรเงี้ย ไม้บรรทัดอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องประมาณนี้ไม้บรรทัดสายวัดอะไรต่อมีอะไรที่มันสามารถวัดว่าความยาวเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ ไอ้ชั่งเนี่ยชั่งก็คือเหมือนชั่งน้ำหนักเลย โอเคไหม ชั่งน้ำหนักชั่งผลมงผลไม้อะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมแล้วก็อะไรการตวงตวงก็คือเอาน้ำใส่ไปได้เท่าไหร่โอเคไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจสามคำนี้ก่อนพี่ต้องสอนทีเดียวเลยเออเพราะฉะนั้นอ่าเรามาดูคำว่าการวัดก่อน วัดชั่งตวงสิ่งที่เป็นหัวใจนะครับสิ่งที่เป็นหัวใจมันก็คือเรื่องหน่วย โอเคไหมวัดชั่งตวงหัวใจมันก็คือเรื่องหน่วยนั่นแหละหน่วยพี่ก็จะบอกอ่านี่คือหน่วยของการวัดโอเคไหมที่เราต้องเจอบ่อยๆตรงนี้หน่วยของอะไรการชั่งอันนี้หน่วยของการตวงโอเคไหมเอาใหม่การวัดคืออะไรครับพี่การวัดคืออะไรก็ตามที่มันยาวๆวัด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 ได้อะไรไหนยาวๆอะไรเงี้ยต่อไปการชั่งคือ น้ำหนักน้ำหนักชั่งน้ำหนักเราโอเคไหมชั่งผลมงผลไม้ถ้าอะไรก็ว่าไปนะตวงอ่ะตวงตวงก็คือเอาน้ำใส่ การเอาน้ำใส่ก็อาจจะมีใส่อะไรอ่ะ ที่เขาบอกว่าเป็นถ้วยตวงอะไรก็ไม่รู้ช้อนชาช้อนโต๊ะอะไรบู๊ค่อยว่ากันโอเคไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือเรื่องหน่วยโอเคเริ่มเลยการวัดก็คือสิ่งหน่วยที่เราต้องเจอบ่อยๆนะสำหรับรุ่นเล็กของเราเนี่ยนะสิ่งที่เจอบ่อยนะเมตร เมตรต้องเจอบ่อย เซนติเมตรแล้วก็อะไรมิลลิเมตรโอ้โหอะไรก็ไม่รู้โอเคไหมจำนิดนึงหน่วยการชั่งก็คืออะไร น้ำหนักก็เป็นกิโลเป็นกิโลเสร็จขีดขีดเสร็จกรัมโอเคไหมต่อไป การตวงก็คืออะไรลิตรแล้วก็อะไรมิลลิลิตรเออเพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆเพราะฉะนั้นเราต้องจำให้ได้ก่อนโอเคนะเมตรคือหน่วยการวัดโอเคไหมกิโลกรัมก็คือการชั่งขีดก็คือการชั่งกรัมก็คือการชั่งโอเคไหมตวงนิดนึงก็คือลิตรกับมิลลิลิตรจริงๆในโลกนี้มีเยอะนะแต่เอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก็พอแล้วโอเคเริ่มนิดนึงครับ พี่จะบอกว่าพี่จะเรียงครับจากหน่วยที่เยอะ หน่วยเยอะๆไปจนหน่วยน้อย นี่ครับหน่วยเยอะๆไปหน่วยน้อยนี่หน่วยเยอะๆไปหน่วยน้อยถามว่าเยอะไงวะพี่ต้องอ่าก็นี่ไงครับ ถ้าพี่บอกว่าหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรนะ เท่ากับหนึ่งร้อยเซนตรงนี้ต้องจำ โอเคไหม แล้วก็บอกว่าหนึ่งเซนเนี่ย ก็จะเท่ากับเท่าไหร่สิบมิล โอเคไหมนี่ไงหน่วยเยอะไปจนหน่วยน้อยเอาใหม่นะครับหนึ่งเมตรกี่เซนหนึ่งเมตรกี่เซนครับพี่ หนึ่งเมตรต้องร้อยเซนโอเคจำให้ได้นะหนึ่งเมตรหนึ่งร้อยเซนเพราะฉะนั้นหนึ่งเซนกี่มิลสิบมิลโอเคนะนี่พี่ไม่เขียนนะต่อไป หนึ่งกิโลกรัม มันเท่ากับสิบขีด โอเคไหม หนึ่งกิโลกรัมมันเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม โอเคไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องจำเอาไหมหนึ่งกิโลกรัมสิบขีดหนึ่งกิโลกรัมพันกรัมโอเคไหมจำให้ได้ก่อนต่อไปครับนี่ก็เหมือนกันหนึ่งลิตร เท่ากับเท่าไหร่หนึ่งพันมิลลิลิตร โอเคนะ นี่คือ keyword ที่เราต้องจำให้ได้ทั้งหมดโอเคไหมอ่าเรามาเริ่มกันเรามาเริ่มกัน พูดตามพี่นะพูดตามพี่นะพูดตามพี่นะอ่าดูซิว่าความจำเราเป็นยังไงกันบ้างอ่าเริ่ม หนึ่งเมตรกี่เซนหนึ่งเมตรกี่เซนหนึ่งเมตรร้อยเซนหนึ่งเมตร ไปดีหนึ่งเมตรกี่เซนตอบหนึ่งร้อยโอเคไหมต่อไป หนึ่งเซนกี่มิล หนึ่งเซนสิบมิลโอเคไหมต่อไปหนึ่งกิโลกี่ขีดหนึ่งกิโลสิบขีดและหนึ่งกิโลกี่กรัมก็ หนึ่งพัน กรัมเอาไหมต่อไป หนึ่งลิตร กี่มิลลิลิตรก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพันเก่งมากโอเคเอาไหมขออีกทีดิหนึ่งเมตรกี่เซนหนึ่งเมตรร้อยเซนโอเคไหมต่อไปหนึ่งเซนกี่มิลหนึ่งเซน สิบมิลโอเคพี่ถามหน่อยไอ้หน่วยอะไรว่าใหญ่สุดตอบ เมตรโอเคไหม ต่อไปหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลกี่ขีดหนึ่งกิโลกี่ขีดหนึ่งกิโล สิบขีดหนึ่งกิโลกี่กรัมหนึ่ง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 พันต่อไปเฮ้ยอันนี้มันจะคล้ายๆกันเนาะคล้ายๆกับอันนี้เนาะเพราะฉะนั้นหนึ่งลิตรกี่มิลลิลิตรตอบเท่าไหร่นะเท่าไหร่เร็ว หนึ่งพันโอเคไหม นี่คือรายละเอียดที่เราจะต้องไปเจอในข้อส่งข้อสอบอะไรต่อมีอะไรที่เราจะต้องทำให้ได้อย่างเช่นอย่างเช่นขอยกตัวอย่างนิดเดียว ขอยกตัวอย่างนิดนึงครับ พี่ต้องบอกว่าเอาเรื่องของเอาอะไรดีเอาเรื่องของการวัดก่อนดีกว่าอ่าเรามาดูการวัดหน่อย อย่างเช่นนะพี่ต้องบอกว่า โอเค พี่ต้องบอกว่า <coughs> ขอยกตัวอย่างการวัดเนาะ ขอลบตรงนี้อ่า อ่าเริ่มเริ่มเริ่มยกตัวอย่างการวัดนิดนึง พี่ต้องบอกว่า โอเคพ่อสูงอ่าไปดีนะพ่อสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนแม่สูงหนึ่งเมตรแล้วก็อะไรหกสิบห้าเซนใครสูงกว่ากันหุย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 ใจเย็นเราบอกพ่อสูงเท่าไหร่ พ่อสูงโจทย์เขาบอกว่าอะไรนะหนึ่งเมตรอ๋ออะไรหนึ่งร้อยแปดสิบเซน โอเคแล้วก็แม่สูงเท่าไหร่ แม่สูง หนึ่งเมตร หกสิบห้าเซนโอเคเพราะฉะนั้นก็ถามว่าใครสูงกว่ากันก่อนอื่นเรายังไม่รู้หรอกเนาะว่าใครสูงเท่าไหร่อะไรยังไงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจำได้ไหมเราจำได้ไหมการหน่วยการวัดน่ะมีอะไรนะเมตรเป็นอะไรนะเป็นเซนโอเคไหมเซนเป็นมิลโอเคไหมเพราะฉะนั้น หนึ่งเมตร กี่เซนครับหนึ่งเมตรกี่เซนเราต้องทำให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนที่จะเปรียบเทียบกันได้หนึ่งเมตรกี่เซนครับพี่หนึ่งเมตรต้อง หนึ่งเมตร กี่เซนร้อยเซนอ่านี่เป็นร้อยเซน บวกกับหกสิบห้าเซนกลายเป็นเท่าไหร่ครับแม่สูงเท่าไหร่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนโอเคไหมพ่อสูงเท่าไหร่ร้อยแปดสิบเซนนะมันหน่วยเซนเหมือนกันแล้วนี่นะเพราะฉะนั้นใครสูงกว่ากัน ใครสูงกว่ากันพ่อร้อยแปดสิบเซนแม่เท่าไหร่ ร้อยเท่าไหร่นะ ร้อยหกสิบห้าเซนเพราะฉะนั้น ยังไงเอ่ยใครสูงกว่ากันออกมาลบกันเก่งมากลบให้พี่หน่อยลบให้พี่หน่อยก็ลบร้อยหกสิบห้าลบเลยเป็น เป็นอะไร ลบไม่ได้นะยืมยืมยืมอันนี้เป็นเท่าไหร่เป็นเจ็ดนะอันนี้ยืมไปเป็นห้าเป็นหนึ่งโอเคไหมเพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่สิบห้าเซนจบเคลียร์ อันนี้คือเรื่องของอะไรเรื่องของอะไรจดให้ทันนะจดให้ทันนะการอะไรการวัดเก่งมากต่อไปครับ ขออนุญาตเป็นเรื่องของการชั่งเลยจำได้ไหมการชั่งมันเกี่ยวกับเรื่องอะไร การชั่งคืออะไรมันต้องเป็นอะไร เกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักตัวเออการน้ำหนักหรือไม่ก็เป็นอะไรที่มันเป็นผลมงผลไม้เอาอะไรก่อนดีเอา เอาเรื่องของผลไม้ดีกว่าเนาะ หรือจะเอาน้ำหนัก อะไรได้หมดเลยโอเค ขอผลไม้ด้วยน้ำหนักด้วยอ่ะสองข้อไปเลยโอเคเริ่ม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  ขออนุญาตลบตรงนี้นะพี่นะขออนุญาตลบนี้นะอ่า ตรงนี้การวัดเราเคลียร์ต่อไปเรามาการชั่งนะอ่า เรามาเอาผลไม้กันดีกว่าเว้ยเฮ้ยอ่าว่าเริ่มเริ่มเริ่มถ้าพี่บอกว่าอะไรมีมังคุดอ่าฟังตัวอย่างฟังตัวอย่างมังคุด มังคุดอาจจะเขียนไม่ค่อยสวยนิดนึงนะสี่กิโล แล้วก็อะไรหกขีดโอ้โหแล้วไง ซื้อมังคุดเพิ่มอีกห้าขีดซื้อมาเนี่ยซื้อห้าขีด เขาถามว่ารวมเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นไม่เห็นยากเลยคำว่ารวมก็เอามาทำอะไรกันเอามาบวกกันเลยถูกไหมเพราะฉะนั้น ตอนแรกมันมีอยู่เท่าไหร่นะสี่กิโล อะไรนะหกขีดใช่ไหมโอเคไหมงั้นซื้อมาก็บวกอีกเท่าไหร่ห้าขีดอ่าก็มาบวกกันนะเนาะบวกกันไอ้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่สิบเอ็ดขีดโอเคไหมอันนี้ก็อะไรสี่กิโล เฮ้ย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 เขาจะไม่ค่อยตอบนะไอ้สี่กิโลสิบเอ็ดขีดอะเราจำได้ไหมเราจำได้ไหมเราจำได้ไหม ตรงนี้ครับหนึ่งกิโลกี่ขีดครับหนึ่งกิโลกี่ขีดหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลกี่ขีดสิบขีดเพราะฉะนั้นเรามีอยู่เท่าไหร่นะเรามีสิบเอ็ดขีดเพราะฉะนั้นเรามีสิบเอ็ดขีดใช่ไหมหนึ่งกิโลคือสิบขีดใช่ไหมมันแบ่งได้คือสิบบวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยสิบขีดนะมันเป็นหนึ่งกิโลอันนี้อีกหนึ่งก็เก็บไว้เพราะฉะนั้นอันนี้คือหนึ่งกิโลแล้วหนึ่งบวกสี่เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นห้ากิโลเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบห้ากิโลแล้วก็กับ หนึ่งขีดจบโอ้โหสุดยอดโอเคไหมอันนี้คือเรื่องของการชั่งขอให้ตัวอย่างนึงขอให้ตัวอย่างนึงบางคนยังมึนอยู่เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าโอเคจดให้ทันนะจดให้ทันพี่ลบเร็วนิดนึงต่อไปขออีกข้อนึงเอาเป็นเรื่องของ เออเขาเรียกว่าเอาเอาที่มันเป็นเรื่องของไอ้นี่ดีกว่าเรื่องของ น้ำตาลทรงน้ำตาลทรายอะไรบ้างดีกว่าเออจำได้ไหมเอาใหม่ การวัดใช่ไหมหนึ่งเมตรกี่เซนร้อยเซนหนึ่งเซนกี่มิลสิบมิลโอเคไหมเพราะอันนี้การชั่งใช่ไหมการชั่งคือยังไงการชั่งคือกิโลกับ ขีดหนึ่งกิโลกี่ขีดสิบขีดหนึ่งขีดอ่ะยังยังหนึ่งกิโลกี่ขีดก่อนหนึ่งกิโลสิบขีดหนึ่งกิโลกี่กรัมพันกรัมโอเคเอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนใจเย็นๆโอเคเรามาดูในเรื่องของอ่าน้ำตาลน้ำตาลทรายบ้างดีกว่า น้ำตาลทราย เท่าไหร่เนี่ยสองกิโล เก้าร้อยกรัมโอเคแล้วเขาบอกว่าอะไรข้าวสารหนักห้ากิโล ข้าวสารข้าวสาร อ่ะข้าว ข้าวสารห้ากิโล แล้วก็อะไรสามร้อยกรัมโอเคแล้วเขาถามว่าอะไรนะอะไรหนักกว่ากันโอ้โหไม่เห็นยากเลยตอบเลยถ้าอย่างนั้นตอบเลย ไอ้นี่ห้านี่สองใครหนักกว่ากัน ข้าวสารชัวร์แต่ถามว่าจะตั้งอย่างนี้เหรอเดี๋ยวก่อนขออนุญาตตั้งใหม่ได้ไหม งั้นเอาตัวข้าวสารไว้ข้างบนอ่าก็เป็นห้ากิโลอ่าแล้วก็อะไร สามร้อยกรัม จำได้ไหมครับหนึ่งกิโลกรัม กี่กี่กรัมหนึ่ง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 พันโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้สองกิโลอันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเก้าร้อยกรัมโอเคลบเลยพี่ ลบเลยแล้วจะเกิดอะไรขึ้น งานงอกสามร้อยลบเก้าร้อยว้ายตาย ลบได้เปล่าไม่ได้ยืมสิยืมยืมยืมขออนุญาตขอยืมนี่หน่อยอ่าเป็นสี่กิโลนะ จำได้ไหมยืมแล้วหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลกี่กรัมหนึ่งพันกรัมใช่ไหมยืมมาหนึ่งใช่ไหมไม่ใช่ยืมมาหนึ่งกรัมนะยืมมาตั้ง หนึ่งพัน กรัมโอเคไหมเพราะหนึ่งกิโลเพชรบวกไปบวกไปอีก หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็นพันเท่าไหร่ พันสาม โอเคเพราะฉะนั้นพันสามลบเก้าร้อยได้เลยครับเป็นเท่าไหร่ครับกี่ร้อยครับสี่ร้อยกรัมอันนี้เราเอาไปสี่ลบสองเป็นสองกิโลจบง่ายไหมเนี่ย ต้องแปลงหน่วยให้ได้ก่อนอันนี้ในกรณีที่ตัวบนมันน้อยใช่ไหมงั้นเราก็ต้องยืมให้เป็นโอเคประมาณนี้นี่คือเรื่องของการอะไรครับพี่ การชั่งเคลียร์โอเคนะต่อไปขออนุญาตลบเหมือนเดิมจดให้ทันตัวอย่างเนี่ยโอเคนะต่อไปนะขออนุญาตเป็นอะไรนะการตวงอ่ะมาลุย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 การตวงจำได้ไหมก็คือการเอาน้ำใส่เนาะ การเอาน้ำใส่การอะไรต่อมีอะไรอ่ะมาขอขอดูดิเอาน้ำมาใส่หน่อยดิ จำได้ไหมหนึ่งลิตร หนึ่งลิตรเท่ากับเท่าไหร่นะหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพันมิลลิลิตรโอเคขออนุญาตขออนุญาตอ่าเรามาดูตรงนี้หน่อยอ่าขออนุญาตเป็นสักหนึ่งข้อแล้วกันนะ โอเคเขาบอกว่า โอเคเขาบอกว่า น้ำมันแล้วกันน้ำมันอ่าน้ำมัน น้ำมันเท่าไหร่ดีวะ ยี่สิบเก้าลิตรโอ้โหอะไรวะเนี่ยยี่สิบเก้าลิตรแล้วก็ห้าร้อย มิลลิลิตรมิลลิลิตรโอ้โหอาจจะเขียนไม่ค่อยสวยนิดนึงแบ่งขาย แบ่ง แบ่งขายเท่าไหร่นะ หกครั้ง โอ้โห ครั้งละเท่าไหร่ ครั้งละสี่ลิตรโอ้โห จะเหลือนมเท่าไหร่โอ้โหงานเข้าแล้วเจออะไรอย่างนี้เหนื่อยเลย เพราะฉะนั้นเราทำความเข้าใจโจทย์ก่อนเราทำความเข้าใจโจทย์ใจเย็นๆเพราะฉะนั้นนะครับพี่บอกว่าอ่าเราเริ่มก่อนน้ำมันเท่าไหร่นะ น้ำมันยี่สิบเก้าโอเคไหมยี่สิบเก้าลิตร แล้วก็อะไรห้าร้อยมิลลิลิตร ก่อนอื่นก่อนอื่นทำให้สะดวกก่อนนะเราต้องทำให้มันเป็นหน่วยเดียวกันไม่งั้นเราจะ เราจะไปไหนไม่ไม่เป็นเลยข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่ยากในระดับหนึ่งโอเคไหมแต่ไม่ไม่ยากเกินความสามารถอ่าอ่าอ่าดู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 เรามีน้ำมันทั้งหมดอ่าเราเราเราเขียนก่อนเรามีน้ำมันทั้งหมดเท่าไหร่นะยี่สิบเก้าลิตรยี่สิบเก้าลิตร แล้วก็อะไรห้าร้อยมิลลิลิตร มิลลิลิตรอะไรอย่างเงี้ยโอเค แล้วเราไหมแบ่งขายกี่ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งครั้งละอะไรสี่ลิตรอ่า สี่ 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 โอเคไหม เนี่ย คือพูดง่ายๆเอาไอ้เนี่ยตั้งฟังดีๆนะเอาเนี่ยตั้งหารกี่หารอะไร ครั้งละเท่าไหร่นะ ครั้งละสี่ลิตรเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาง่ายๆเอาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งหนึ่งสี่ลิตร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 หกครั้งเพราะฉะนั้นเอามาคูณกันก่อน โอเคไหมแต่ก่อนคูณนิดนึงครับหนึ่งลิตรกี่มิลลิลิตรหนึ่ง หนึ่งเลย หนึ่งพันเพราะฉะนั้นครั้งหนึ่งเท่าไหร่ สี่พันอันนี้เท่าไหร่ สี่พันเท่าไหร่สี่พันเท่าไหร่สี่พันโอเคไหมเท่าไหร่สี่พันเท่าไหร่สี่พันโอเคไหมยากนิดหน่อยยากนิดหน่อยโอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับมันคืออะไรครับ เพราะฉะนั้นยี่สิบเก้าลิตรใช่ไหมหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นยี่สิบเก้าลิตรก็คือยี่สิบเก้าแล้วก็คูณ หนึ่งพัน ก็เป็นยี่สิบเก้าคูณ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งพัน ไปเลยก็ใส่ตึงตึงตึงโอเคไหมแล้วค่อยบวกกลับอีกแล้ว ห้าร้อยโอเคไหมเออแล้วเท่าไหร่เสร็จแล้วได้เท่าไหร่นะเท่าไหร่อะไรช่วยหน่อยช่วยช่วยช่วยหน่อยดิเป็น สองเก้าห้าศูนย์ศูนย์นี่คือมีทั้งหมดโอเคไหมนี่คือทั้งหมด เราบอกว่าไงนะแบ่งขายหกครั้งใช่ไหมครั้งละเท่านี้แล้วถามว่าเหลือเท่าไหร่ก็ไม่ยากเพราะฉะนั้นช่วยนิดนึงครับ ครั้งหนึ่ง สี่พัน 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 หก สี่เท่าไหร่ หก สี่ ยี่สิบสี่ใช่ไหมแล้วศูนย์ปึ้งปึ้งปึ้งโอเคไหม เสร็จแล้วเอามาลบเลยเป็นศูนย์ ศูนย์อันนี้เป็นห้าโอเคไหม เป็น โอเคไหมพี่เพราะฉะนั้นตอบห้าเท่าไหร่ ห้าเท่าไหร่ครับ ห้าพัน โอเคตอบ ห้าพันห้าร้อย อะไรมิลลิลิตร โอเคไหม พี่บอกว่า ถ้าเราขออนุญาตทำเป็นลิตรได้ไหมจำได้ไหมหนึ่งลิตรเท่ากับกี่มิลลิลิตร หนึ่งพัน ถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ ห้าพัน เนี่ยมันคือ ห้าพันห้าร้อย มันคืออะไร หนึ่งพัน โอเคไหมก็อะไรอีก หนึ่งพัน แล้ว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 ค่อยอีกอะไรห้าร้อย เพราะฉะนั้นมันคือกี่ลิตรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพราะฉะนั้นมันตอบแล้วห้าลิตร เหลืออีกเท่าไหร่ครับห้าละห้าร้อยละห้าร้อยมิลลิลิตร โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย โจทย์อะไรพวกอย่างเงี้ยครับเราต้องพยายามแปลงแปลงให้ออกแปลงให้ได้โอเคไหม ขออนุญาตขออนุญาตอีกนิดนึงได้ไหมขออนุญาตอีกนิดนึงเพราะไอ้ตรงอย่างเงี้ยมันคือเป็นอะไรที่ยากสุดโอเคนะขออนุญาตอีกข้อนึงขออนุญาตอีกข้อนึงอ่าขอในเรื่องของการตัวอีกข้อนึงครับอ่าโอเค อย่าลืมหนึ่งอะไรนะครับหนึ่งลิตรเท่ากับกี่มิลลิลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน โอเค มาเรามาดูอีกข้อนึงเขาบอกว่าอะไร อ่าเรามาดูอีกนิดนึงเขาบอกว่าอะไร พอใช้น้ำกลั่นสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรยังเหลือยังเหลืออีกสองร้อยแปดสิบมิลลิลิตรก็ถามว่าเดิมมีเท่าไหร่อ้าว พ่อเขาเขาบอกว่าอะไรนะเดิมไม่รู้ เดิมไม่รู้มีเท่าไหร่ แต่รู้อย่างเดียวว่าใช้ไปเท่าไหร่นะใช้ไปเท่าไหร่นะสามร้อยห้าสิบแล้วก็เหลือคือเท่ากับอีกสองร้อยแปดสิบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคล้ายๆที่เราเคยเรียนนี่นะเรื่องของการลบอ่ะพี่บอกว่าอะไรวะลบกับ สี่เนี่ยแล้วมันมีค่าเท่ากับสองอะไรวะลบสี่เท่ากับสองจำได้ไหมไอ้ตัวเนี้ยมันต้องเยอะกว่าเยอะกว่าสี่อยู่สองเพราะฉะนั้นเอามาทำอะไรกันบวกกันโอเคไหมเฮ้ยข้อนี้จบไหมจบไหมจบไหมเออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเอามาบวกกันเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ เดิมคือเท่าไหร่ครับก็เอาละสามห้าศูนย์บวกอะไรครับบวกสองแปดศูนย์ช่วยกันช่วยกันบวกกันเป็นศูนย์เป็นสามทดหนึ่งเป็นหกร้อยสามสิบหน่วยเป็นมิลอะไรมิลลิลิตรข้ออะไรอย่างนี้ไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆดูค่อยๆแปลงโจทย์มันไม่ได้ยากอะไรนะครับอย่าลืมนะครับเอาง่ายๆเอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งเมตรหนึ่งเมตรกี่เซน หนึ่งเมตรร้อยเซนหนึ่งเซนกี่มิลหนึ่งเซนสิบมิลโอเคไหมอีกอันนึงหนึ่งอะไรนะเอาดิเร็วเร็วเร็ว หนึ่งอะไรหนึ่งกิโลกี่ขีดหนึ่งกิโลสิบขีดหนึ่งกิโลกี่กรัมหนึ่งหนึ่งโอ้ยหนึ่งพันเออต่อไปช่วยกันหน่อยต่อไปเร็วหนึ่งลิตรเท่ากับกี่มิลลิลิตรมันจะเหมือนกับกรัมอ่ะหนึ่งลิตรพันโอเคไหมแต่หน่วยมันคนละอันแล้วก็อีกนิดนึงอีกนิดนึง ในเรื่องของ ในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้สองอันเนี้ยไอ้เรื่องของวัดกับตวงเนี่ย มันจะหน่วยมันจะต่างกันนิดนึงแต่คำว่าตวงเนี่ยโอเคไหมคำว่าตวงเนี่ยอะไรต่อมีอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องเอาน้ำใส่ได้เนี่ยนะฟังดีๆอันนี้อันนี้ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรเท่าไหร่แต่คือขออนุญาตแถมให้อะไรก็ตามที่เอาน้ำใส่ได้อะไรเงี้ยมันยังมีหน่วยอีกอย่างหนึ่งนะก็คือเป็นเขาจะมีคำว่าลูกบาศก์นำหน้าโอเคไหม เดี๋ยวค่อยไปว่ากันเนี่ยแหละคือเราจะเรียนตรงนี้ไปในตอนโตตอนเขาเรียกว่าอะไรมปห้าปหกปสี่ก็เจอแล้วอะไรมันจะมีคำว่าลูกบาศก์นำหน้าเว้ยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแค่นี้ก่อนสำหรับรุ่นเล็กของการเรียนออนไลน์ที่สุดยอดโอเคไหมเราถือว่าเป็นรุ่นเล็กที่สุดยอดนะพี่ยอมรับเลยเพราะว่าเด็กโตบางคนนะหูยยังสู้รุ่นเล็กๆอย่างนี้ไม่ได้เลยคะแนนรุ่นเล็กนี่ถือโอ้โหผิดน้อยมากเพราะฉะนั้น แล้ว พี่สรุปตรงนี้ให้ฟังแล้วเราก็พยายามจดถ้าสมมุติว่ามันหูยไม่ทันไม่ทันแล้วก็แล้วก็รีไวซ์กลับไปแล้วก็ไปดูดูใหม่โอเคไหมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอกันคลิปต่อไปโอเค